นี้ช่อง เกษตรอีหลีนะครับ จะพามาไถนะครับ เมื่อกี้ไถเบิกแล้ว ต่อไปไถพรวนนะครับ เพื่อเตรียม ปลูกข้าว นาปีฤดูกาล65 ปีนี้นะครับ สำหรับผมเจ้าของช่องวันนี้จะพาผมจะไถนะครับ ผมไถได้นิดหนึ่งแล้วล่ะพอดีอยากให้FC ทางช่องเกษตรอีหลีได้ดูนะครับเชิญเลยครับ วันนี้เราจะดูการไถ เราก็จะเริ่มไถไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการไถนา ข้าวนาปีนี้ก็จะไถอยู่ กี่ครั้งก็ได้ครับ ครั้งแรกก็จะไถเบิกก่อนนะครับ คือ กบหญ้าก่อนนะครับ ครั้งที่สองก็จะเป็นการไถพรวนนะครับ นาพื้นนี้นะครับ เราจะใช้ดำนะครับ ใช้ปากดำ ดูนะครับ ลักษณะดินค่อนข้างจะ ร่วนซุยดีนะครับ ถือว่าแต่ว่าพื้นที่ที่นี่เป็นดิน เขาเรียกว่าล้วนปนทรายนะครับ ผมก็จะไถอย่างนี้ทุกปีครับ ไถเองครับ เรียกว่า ไถเอง ดำเอง กินเองนะครับ ก็ถือว่าทำ เท่าที่เราทำได้ถือประหยัดนะครับ ใช้รถไถ เดินตามอย่างนี้ถือว่าประหยัดมากนะครับ ก็จะทำอย่างนี้มาทุกปีครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศในการ ไถนาแบบเดินตามครับ ซึ่งจะเหลือน้อยแล้วทุกวันนี้นะครับ จะเหลือน้อยมากแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเห็นได้ยากมาก เพราะส่วนมากก็จะใช้รถขนาดใหญ่หมดแล้วนะครับ แต่ว่าที่นาแปลงนี้ครับของทางช่องเกษตรอีหลีเองก็จะประมาณ3ไร่นะครับ ที่เรา ไถเองนะครับ แล้วก็เราใช้วิธีปักดำนะครับ ประมาณ3ไร่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ มาแล้ว3ปีนะครับ ก็จะทำเองค่อนข้างจะประหยัดครับ แต่ก่อนใช้รถไถขนาดใหญ่ค่อนข้างจะลงทุนเยอะนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของเราก็พอทำได้ครับ ถ้าเยอะกว่านี้คงจะ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ถ้าขนาดประมาณ3ไร่4ไร่นี่ก็ใช้รถไถเดินตามจะประหยัดกว่าครับ แนะนำนะครับเกษตรกรนะครับ แนะนำเกษตรกรนะครับ เติมน้ำมันประมาณ200ก็เสร็จหมดเลยครับ ค่อนข้างจะประหยัดนะครับผม ก็ฝากเกษตรกรนะครับให้ ถ้าเกิดเราทุนไม่เยอะ เราพอจะมีรถไถเดินตามนะครับ ก็แนะนำนะครับ ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็จะเห็นบรรยากาศนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ 17 นาฬิกานะครับช่วง เย็นๆนิดหนึ่งครับไถนะครับ ช่วงนี้แหละครับที่เป็นการไถนา การไถพรวนก็จะง่ายกว่าครับการไถเบิดค่อนข้างจะยากเพราะว่าเป็นการไถครั้งแรกนะครับก็จะมีพวกหญ้าพวกฟางนะครับทำให้เราค่อนข้างจะไถลำบากนะครับ ดูครับการเลี้ยวรถก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู การไถนาแบบรถไถเดินตามครับผมเองก็ไม่ได้เก่งมาเท่าไหร่ครับเพิ่งไถมา3 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับแต่ว่าก็ชอบครับไถง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากมากนะครับเราได้ทำนาแบบ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เราไม่เผาเราไถกบครับเสร็จแล้วเราก็ไถกบนะครับ ไถกบพวกฟางนะครับพวกหญ้านะครับก็จะเป็นปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับสังเกตดินเราก็จะเหลืองนิดๆนะครับเพราะว่าเราปรับหน้าดินข้อเสียของการปรับหน้าดินก็คือเราเอาหน้าดินที่เป็น ดินดีขึ้นไปไว้บนคันนาแล้วครับเราก็ค่อยมาปรับเอาทีหลังอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือนะครับอยากให้ ผู้ชมนะครับได้ดูวิถีแต่ก่อนดั้งเดิมนะครับย้อนไปสมัยหลายปี ชาวนาทางหลายๆภาคก็จะใช้รถไถเดินตามครับบางภาคก็ยังใช้อยู่นะครับ รถขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถลงได้ก็จะใช้รถไถเดินตามแต่ว่าวิถีความ สมัยใหม่ทุกวันนี้ก็จะเป็นรถขนาดใหญ่ครับ ค่อนข้างจะมีบทบาท มาทดแทนแต่ก็ถือว่าใช้ทุนเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ครับก็ดูนี่ครับก็จะไถง่ายครับ ดูดินที่มันพลิกนะครับมันก็จะกบไปเรื่อยนะครับ กบไปเรื่อยดูบรรยากาศนะครับมันก็ ชาวนาเราได้สัมผัสจริงๆเราทำนาเองนะครับเรา รู้สึกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำครับ เชิญชวนนะครับเยาวชนรุ่นหลังนะครับลองมาทำนาแบบประหยัดดูนะครับถือว่าก็ไม่ได้เหนื่อยมากครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็ได้นะครับแต่ก่อนใน รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพวกเรานะครับท่านก็ใช้รถไถเดินตามทุกวันนี้ก็ใช้ครับก็ถือว่า มันประหยัดลดต้นทุนการทำนาลงเยอะมากครับชาวนาเราก็จะได้มี เงินเก็บบ้างครับผม นี่แหละครับข้อดีของการใช้รถไถนาเดินตามนะครับข้อดี อย่างแรกที่พวกเราเคยได้ยินก็คือมันประหยัดมากนะครับมันประหยัดมาก ข้อดีเขาคือประหยัดนะครับ เราอยากไถตรงไหนนะครับซึ่งเราเป็นเจ้าของนาเราก็ไถ บำรุงปรับปรุงหรือปรับพื้นที่ของเราได้สะดวกสบายครับ เราก็ถือว่าเรา ลดต้นทุนในการทำนาลงได้เยอะนะครับ จะไถกี่รอบก็ได้ครับไถนะครับอันนี้ก็ถือว่าการเตรียมครับเตรียมพื้นดินนะครับที่จะ ทำนาฤดูกาลของปีนี้นะครับดูนะครับดูบรรยากาศนะครับการวิ่งของล้อ การผานนะครับถือว่ามันเป็นอรรถรสมันเป็นศิลปะการทำนาอย่างหนึ่งครับถ้าผมเองแต่ก่อนผมก็ไม่เคยได้สัมผัสอยากจะไถก็เลย ได้รถไถคันนี้มานะครับ หลายคนเองก็อยากจะมาใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับก็ถือว่า อย่าง ชุมชนในเมืองคนในเมืองนี่ครับก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็ทางช่องเกษตรอีหลีวันนี้ก็ จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับดูครับหญ้าที่มันนี่ครับเราไถไปไถมาพวกหญ้า ถือว่าพวกหญ้าหวายนะครับถือว่าศัตรู วัชพืชอีกตัวหนึ่งครับก็จะไถบ่อยเขาก็จะแห้งตายเองนะครับเรานี่ครับตัวอย่างครับขนาด หญ้าหวายอ่อนเราก็เก็บทิ้งขึ้นไปครับ การไถดำคือหรือการปักดำมันก็จะข้อดีครับเพราะว่าอีกหน่อยมันดำเพราะ ต้องฝนมาครับเราจะคาดเป็นตมนะครับก็ใช้รถคันนี้แหละครับคาดต่อไปครับ ทั้งไถทั้งคาดนะครับทั้งขนพวก ข้าวก็รถคันนี้ครับถือว่า ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ดูครับก็จะใช้พื้นที่ ทั้งหมดนะครับ3 ไร่นะครับ3 ไร่เราก็จะทำนาเป็นปักดำทั้งหมดครับ ปักดำทั้งหมดเลยนะครับมันก็ไม่เยอะครับสำหรับ การใช้แรงคนกับครอบครัวเล็กๆนะครับ ก็ใช้รถไถนาก็ถือว่าประหยัดครับทุกปีก็จะลงทุน3 ไร่นี้ นะครับก็ไร่ละ250ครับ2 ไร่ ก็ 1,100 ครับ 1,250 บาทครับ1,250 บาทนะครับ แต่นี่ครับ3 ไร่ถ้าเราใช้รถคันนี้ไถครับใช้เงิน200ครับ ทั้งไถ เบิก ไถพรวนนะครับ น้ำมันยังไม่หมดเลยครับน้ำมัน200นะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ผมเคยใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับในการทำนาด้วยรถไถเดินตามนะครับก็ยังเห็น หลายๆพื้นที่ก็ยังมีการใช้อยู่นะครับหลายๆพื้นที่แต่ว่าก็ลดน้อยครับ เห็นได้ยากแล้วล่ะครับทุกวันนี้ครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ถือว่าช่องเกษตรอีหลีเองก็อยากจะ นำเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับในการทำนาครับ กับพื้นดินครับถ้าจะ ไถ พลิกไปพลิกมานะครับ ก็ถือว่าให้ดินร่วนซุยนะครับ ถือว่าให้ดินร่วนซุยกว่าเดิมนะครับ สำคัญคือพืชหรือ ข้าวนี่นะครับ เขาจะชอบหนึ่ง ดินร่วนซุยพวกที่แบบมีอากาศธาตุทุกชนิดแหละครับนะครับ แล้วก็รับแสงได้ดีนะครับ ถือว่า คือชาวนาถึงเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนของผมเองก็ครับก็จะทำอย่างนี้นะครับ ไถ ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกนิดหนึ่งครับดูพื้นที่เราก็จะไม่ อีกเหลืออีกนิดเดียวครับ เราจะไถไว้ครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะ เอาไว้ไถอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีเวลาตอน ไถไว้แค่นี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะลงไปเลี้ยงวัวต่อนะครับ ก็ถือว่าจะทำนี้ทุกครั้งครับ เราได้ ถือว่า ได้ทำได้หลายอย่างครับ ดูบรรยากาศนะครับ วิถีความเป็นบ้านเรานะครับ วันนี้ก็พื้นที่พิกัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ก็ถือว่าในการทำนาก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ชาวนาหลายพื้นที่ก็เริ่มจะไถ เบิกกันแล้วนะครับบางคนก็เริ่มจะไถพรวนนะครับ ฆ่าหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มไถพรวนแล้วนะครับ ถือว่าเริ่ม ฤดูกาลทำนาแล้วครับ ก็จะหลังจากนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มใครที่จะเริ่มหว่านแห้งนะครับ ก็จะเริ่มมีหว่านแห้งแล้ว หว่านแห้งระยะหนึ่งก็บางคนก็จะเริ่มตกก้าไว้แล้วนะครับ หว่านแห้งครับเป็นข้าวนาหว่านนะครับ ก็จะทำไว้แล้วบางคนก็ใช้หยอดนะครับ ปีนี้ก็จะลองคิดว่าจะใช้หยอดดูบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าการใช้ ทำนาหยอดนี้จะประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ เราก็ทำไปครับ ศึกษาไปอะไรที่ ทำให้ลดต้นทุนในการทำนานะครับ ทางช่องเกษตรอีหลีเราก็จะนำเสนอแล้วก็ ลองปฏิบัติดูครับทำดูนะครับ ถ้ามันเห็นผลจริงก็จะได้ บอกกับ ผู้ชม ที่รับชมทางช่องเกษตรอีหลีของเราฝากนะครับ ฝากนะครับ ถ้าเป็น ช่องเราให้ความรู้นำเสนอความรู้นะครับ ก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ ดูพื้นที่นะครับในการ ทำนาของกับผมเองก็ใช้ถามว่า หลังจากนี้เสร็จนะครับ เราก็ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ ก็จะเริ่มดำก็จะเริ่ม <laughs> ขอโทษครับก็จะเริ่ม โตก้านะครับ หรือ เพาะกล้าไว้นะครับเพาะกล้าไว้เตรียมที่จะปลูกพื้นที่นี้แหละครับ เพาะกล้าอยู่ด้านล่างอีกนะครับด้านล่างอีก ทาง เราก็จะเตรียมไว้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมแปลง ปลูกข้าวก่อนนะครับ เตรียมแปลงให้ค่อนข้างจะ ไม่ให้มีหญ้าเลยครับก็ถือว่าเตรียมไว้นะครับข้าวค่อนข้างเขาจะชอบอย่างนี้นะครับชอบอะไรที่ดินร่วนซุยครับถ้าแน่หน่อยเขาจะให้ผลผลิตไม่ค่อยดีครับ ผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะครับ เวลาน้ำมาก็จะเต็มพื้นที่นี่ทั้งหมดนะครับ ด้านข้างของคะนาเราก็ปลูกกล้วยปลูก ต้นลิ้นจี่ปลูกต้นมะม่วงนะครับปลูกต้นน้อยหน่าปลูกอินทผลัมโอ้ปลูกหลายอย่างครับมะปรางมะยมชิดเราก็ปลูกเราก็จะมีไผ่อยู่ด้านล่างท่านจะเห็นไผ่นะครับไผ่เลียงนองนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับก็ถือว่าใช้พื้นที่ ให้คุ้มนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับเราก็จะ ไถเสร็จ ครึ่งนี้นะครับก็สังเกตนะครับดินที่เราไถเสร็จแล้วก็จะพลิกขึ้นมานะครับ ก็ยังจะไถอีกครับผมคิดว่าผมก็จะไถอีกสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้ ดินเขาร่วนซุยแล้วก็เพื่อให้หญ้านะครับวัชพืชที่เรากบนี้ก็จะเริ่มเป็นปุ๋ยนะครับช่วงนี้มันก็ยังเป็นแห้งอยู่นะครับก็จะรอน้ำมาขังแล้วก็มาหมักให้ย่อยสลายนะครับก็ถือว่า เราจะไม่ ทำการเผาตอฟางนะครับซึ่งจะทำให้หน้าดินเราเสียหายได้นะครับ ก็ถือว่านะครับบรรยากาศดูพื้นที่ของเรานะครับเริ่มจะ พลิกขึ้นมาชุ่มชื้นแล้วนะครับ พวกหญ้าที่เห็นแต่ก่อนรอบนั้นก็จะโดนกบหมดแล้วนะครับก็ถือว่า ไถพรวนให้ดินค่อนข้างจะร่วนซุยมากขึ้นครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นว่า มันเกิดประโยชน์และเกิดความรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเพื่อให้ เพื่อนๆของเราได้ชมครับวิธีความเป็น ชาวนานะครับวิถีที่ต้องสู้นะครับต้องอดทนถือว่าชาวนาต้องอดทนจริงๆนะครับในการทำนา ก็วันนั้นผมไถเองก็ค่อนข้างจะ ถ้าไถแบบ พรวนก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับแต่ไถเบิกโอ้เหนื่อยมากเลย ผมก็ไม่ได้ถ่าย ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ อาชีพชาวนานี้ครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน พอเราได้มาทำจริงๆแล้วเราก็รู้ว่า เม็ดข้าวแต่ละเม็ดช่างมีคุณค่ากับ เราจริงๆนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ฝากนะครับใครที่อยากจะ ทำนาแบบประหยัดก็หันมาทำนาแบบการใช้รถไถนาเดินตามนะครับ ถ้าเรายังอายุไม่เยอะนะครับก็เรายังทำได้แล้วก็ลองทำก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วอีกนิดหนึ่งนะครับนี่ครับการเลี้ยวรถค่อนข้างจะ ชำนาญนิดหนึ่งแล้วครับ ผมก็เพิ่งทำนา ใช้รถไถนาเดินตามได้3 ปีนี่แหละครับเห็นไหมครับ ดินค่อนข้างจะกบเป็นหน้าเดียวกันหมดนะครับสวยงามมากดูบรรยากาศนะครับทางชนบทก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝน ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วก็จะพวก พืช พวกต้นไม้ก็จะ เขียวกันนะครับก็จะดูร่มรื่นนะครับต่างจากหน้าเมษาหน้าแล้งมากนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับถือว่าจะเสร็จแล้วครับอีกนิดหนึ่งครับอีกหนึ่งรอบก็จะเสร็จแล้วนะครับ นะครับ พื้นที่ก็เริ่มจะแตกต่างจากคนละฝั่งครับดูผู้ชมดูฝั่งขวานะครับก็ยังไม่ไถนะครับเสร็จนี้ผมก็จะไถไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะลงไปเลี้ยงวัวสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับขึ้นมาไถอีกครึ่งหนึ่งใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการรับชมของผู้ชมนะครับฝากนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับ ผู้ทำคลิปนะครับเจ้าของช่องเกษตรอีหลีครับซึ่งอยากจะทำให้ เกิดมุมมองของการทำเกษตรหรือการทำนานะครับถือว่าการทำคลิปนี้นะครับเป็นการไถนะเป็นการไถพรวนนะครับผมเองไม่ได้ ถ่ายภาพไถเบิกให้ดูนะครับ ก็ถือว่าจะให้ เป็นองค์ความรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับได้ดูวิธีการทำนาอีก วิธีหนึ่งของ ช่องเกษตรอีหลีของเราครับ วันนี้ผู้ชมก็จะได้เห็นความเป็นวิถี ทางของชาวนานะครับในการทำนาแต่ละปีนะครับค่อนข้างจะ ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะทำนาครับก็จะมีการไถเบิกไถพรวนนะครับจะไถกี่ครั้งในช่วงพรวนนะครับเพื่อให้ หญ้านะครับ กำจัดวัชพืชนะเพื่อให้หญ้าเนี่ยค่อนข้างจะ ตายนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็เพื่อจะให้ดินร่วนซุยนะครับรอการ ทำนาครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้ครับทางช่องเองก็ ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ให้การรับชมครับขอบคุณมากครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ